โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับหลังจากที่ผมหายตัวไปประมาณ2วันเต็มๆนะในที่สุดก็กลับมาแล้วเพื่อนๆซึ่งวันนี้นะครับผมก็กลับมาพร้อมข้อมูล Update ล่าสุดของเกม 7 บาปด้วยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับเพราะตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทีมงาน Official ของเกม 7 บาปเขาได้มีโพสต์เขาดาวนะครับ D-Day 3 อีกแล้วครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ว่านก่อนครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยเสริมเพิ่มเติมนะกับคลิปที่มานะครับ ก็นี่เลยครับเดี๋ยวผมเปิดเลยนะ นี่ครับมันก็จะเป็นรอยเท้านะครับแปลกๆ4รอยนะแล้วก็มีเขาดาวว่า D3 นะครับ ดูอีกทีครับนี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์นะครับว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะก็สำหรับตรงนี้เนี่ยหลายคนนะครับเห็นปุ๊บอาจจะแบบเฮ้ย นี่มัน Solo Leveling หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตรงเนี้ยรอยเท้าแรกที่มันโผล่ขึ้นมาเพื่อนๆมันเป็นรอยเท้าหมีใช่ปะเนี่ยโอ้โหอุ้งตีนหมีแน่นอนนะครับใหญ่ขนาดนี้นะแล้วธีมข้างหลังเนี่ยมันเป็นหิมะด้วยเพื่อนๆเท่านั้นยังไม่พอครับไอ้ Solo Leveling นะครับซีซั่น2ที่มันกำลังฉายอยู่ตอนนี้นะครับมันก็อยู่ในธีมหิมะด้วยนะแล้วประเด็นคือมันมีหมีด้วยไง เลยอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับคิดว่าเฮ้ย อันนี้มัน D-Day Countdown ของ collabo หรือเปล่านะครับที่สำคัญอาจจะเป็นเรื่อง Solo Leveling ด้วยเพราะไอ้ Solo Leveling เนี่ยโอกาสที่มันจะมา co กับ7บาปเนี่ยบอกเลยว่าสูงมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่อยู่ในค่ายเดียวกันนะแต่ผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ใช่เพื่อนๆสาเหตุที่ยังไม่ใช่เนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูเรายังอยู่ในช่วงกิจกรรม Festival New Year ปี 2025 อยู่นะครับและถ้าลองมาดูเวลาหมดเวลาเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยมันยังเหลืออีกเกือบ2สัปดาห์เลยนะและด้วยเวลาที่มันเหลือเยอะขนาดนี้นะครับมันไม่น่าเป็นไปได้อะที่กิจกรรมที่ทีมงานเนี่ยเขาจะเอา collabo แทรกเข้ามานะครับเพราะตรงเนี้ยมันเป็นเขาดาว D3 ไงนั่นหมายความว่าไอ้รูปที่ทีมงานเขา Update เนี่ยมันเหลืออีก3วันนะครับบวกกับ collabo 7บาปที่ผ่านๆมานะครับผมบอกเลยว่า ทีมงานเนี่ยเขาแบบ ไม่ได้แบบทันสมัยขนาดนั้นนะเพื่อนๆทันสมัยที่ว่าคือเหมือนแบบเมะเรื่องนี้กำลังฉายกำลังดังแล้วทีมงานเอามาลงเนี่ยไม่ใช่นะครับ7บาทไม่เคยทำอย่างนั้นนะเพื่อนๆคือเขาจะโคกับอะไรเนี่ยเหมือนเขาเตรียมมาล่วงหน้านะไม่ได้อิงกับอนิเมะที่กำลังเป็นกระแส หรือว่ากำลังดังอยู่ขณะปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คลิปอันนี้ถ้าใครที่ตาม leak มาตลอดนะครับก็น่าจะเป็นตามโพลนั่นแหละเพื่อนๆที่เคยหลุดออกมานะครับนั่นก็คือตัวละคร LR ตัวถัดไปนะและถ้าถามว่าตัวละคร LR ตัวถัดไปที่มาเนี่ยคือใครนะครับจาก leak ที่ออกมาเนี่ยมันบอกว่าพี่บันเพื่อนๆและผมบอกเลยว่าโอกาสเป็นบันเนี่ยก็คือสูงมากนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นรอยเท้าเนี่ยไม่คิดอะไรเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันคือรอยเท้าอะไรนะครับนึกไม่ออกใช่ป่ะซึ่งเห็นรอยแบบนี้เนี่ยบางคนก็พยายามนึกถึงความเกี่ยวข้องตัวละครใช่ป่ะว่าจะเป็นตัวละครไหนได้บ้างนะครับก็ไอ้รอยงูเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเจลิเลียหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจลิเลียเนี่ยเขามีสมุนเป็นงูอยู่นะเนี่ย ตัวนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นรอยยาวๆอันนี้ได้นะครับแต่ประเด็นคือเจลิเลียเนี่ยเขาปลด LR ไปแล้วไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไอ้รอยงูเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่ลิเลียครับและถามว่าทำไมตรงกับ7บาปนะครับก็สัญลักษณ์อันนี้เลยครับสมาชิก7บาปแต่ละคนเขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับโดยสัญลักษณ์ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยถ้าลองดูนะมันก็ตรงตามแบบ character ตรงนี้ที่มันหลุดออกมาเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูอีกทีนะไอ้รอยเท้าที่มานะครับมีโอกาสเป็นสัญลักษณ์ใครได้บ้างนะครับอันแรกสุดด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นรอยเท้าหมีเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไอ้รอยเท้าหมีเนี่ยมันก็สื่อถึง King นะครับแล้ว King เนี่ยก็มีตัวละครระดับ LR ไปแล้วนะครับส่วนอันที่2ที่มันลากๆเนี่ยเพื่อนๆมันคืองูนะน่าจะเป็นงูแล้วงูเนี่ยมันก็สื่อถึงน้อง DNA ครับแล้ว DNA ก็มี LR ไปแล้วนะครับต่อมารอยเท้าที่3ครับรอยเท้าที่3เนี่ยอาจจะมองยากนิดนึงซึ่งผมเนี่ยก็เอาจริงนะมองไม่ค่อยออกหรอกแต่ที่เขาบอกกันมาเนี่ยมันคือรอยเท้ามังกรครับน่าจะเป็นรอยเท้ามังกรนะนั่นก็คือหัวหน้า melio ดัสของเรานะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์มังกรนะตรงนี้แทน melio ดัสนะครับส่วนรอยเท้าสุดท้ายครับบอกเลยว่าน่าจะรู้กันทุกคนแหละมันก็คือรอยเท้าสิงโตเพื่อนๆก็คือ escanor นะครับแล้ว escanor ก็เป็นตัวละครที่ได้รับการปลด LR ไปแล้วด้วยนะพอถ้าลองมาดูนะครับนี่เลยนะตัวละครที่ปลด LR เนี่ยตอนนี้คือมันมีหลายตัวแล้วเพื่อนๆ เอาจริงดูได้ไหม ระดับLR นี่เลยนะครับเนี่ย คือ LR นะเนี่ยมี4ตัวนะตามคลิปที่หลุดออกมาเป๊ะๆเลยนะครับตามสัญลักษณ์แทนของแต่ละตัวนะ melio ดัสนะครับ King DiAnne แล้วก็ escanor นะครับนั่นหมายความว่าตัวละครต่อไปที่จะเป็น LR จากในคลิปเนี่ยมันก็คือ1ใน7บาปที่เหลือเพื่อนๆที่ยังไม่มี LR นะเพราะฉะนั้นมันก็ตรงตาม leak ที่หลุดออกมาเลยครับว่าตัวที่เหลือเนี่ยที่ยังไม่มาเนี่ยก็คือพี่บันเพื่อนๆพี่บันนะพี่บัน แต่บันเนี่ยจะเป็นบันไหนนะครับก็ยังไม่แน่เดี๋ยวผมเปิดก่อนบันนะครับ นี่เลยบันนะครับบอกเลยว่าบันเนี่ยหนึ่งในตัวละครที่มันมีตัวละครเยอะมากๆนะจาก leak เนี่ยเขาว่ากันว่ามันจะเป็นบันนี้เพื่อนๆ นักผจญภัยบันนะครับหรือว่าบันกระบองเขียวนะตัวเนี้ย อาจจะได้รับการปลดเลื่อนขั้นเป็น LR นะครับแต่จะใช่ไม่ใช่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอ confirm จาก Official อีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าทีมงานเนี่ยเขาน่าจะมีคลิปเขาดาว D2 นะแล้วก็อาจจะมีอะไรที่มันสื่อถึงจิ้งจอกหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมารอดู Update พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับคลิปโปรโมทในวันนี้นะก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาดูกันได้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไม่น่าใช่ collabo เพื่อนๆยังไม่น่าใช่นะแล้วผมก็เกือบลืมครับอีกอย่างหนึ่งที่มัน confirm ชี้ว่าเป็นบันกระบองเขียวเนี่ยเพื่อนๆก็คือตู้ sariel เพื่อนๆตู้นี้ครับ <laughs> เพราะว่ามันมีพี่บันกระบองเขียวเนี่ยเป็นตัวละครพิเศษนะครับเวลาที่เพื่อนๆเปิดได้บันกระบองเขียวจะปรากฏตัวในระดับ UR level 90 เลยครับโดยตัวอื่นเนี่ยถ้าได้มาก็คือเลเวล1ปกตินะจะมีแค่บันกระบองเขียวตัวนี้นะครับพิเศษอยู่ตัวเดียวนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มันชี้ว่าตัวที่จะมาเนี่ยก็คือบันนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถือว่ามา Update ข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับก็สำหรับช่วงนี้ถ้าเกิดผมหายไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะพอดี <laughs> บอกตรงคือผมไปติด POE 2เพื่อนๆคือแบบอยู่ดีก็ตัดสินใจเล่นนะครับแล้วประเด็นคือมันแบบโอ้โหดูดเวลาผมมากเลยกระพริบตาทีหมดวันกระพริบตาทีหมดวันนะแต่ไม่ต้องห่วงผมไม่ทิ้งเพื่อนๆแน่นอนนะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
のこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。 I'll be for my sensation 果てしない道。